คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเสกวอลครั้งที่ 2 ของช่องผมนะครับ หรือก็คือวอลประสาทนะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็อย่าคาดหวังอะไรนะครับ ว่าจะได้อะไรขอแค่ได้สักเสาหนึ่งก็ยังดีนะครับ แล้วก็เรื่องการวอลนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับข่าวร้ายก็คือกิวผมไม่มีกิวพันแล้วนะครับผม very good สุดๆ ก็อย่าไปหยองครับ มีกิวพันหรือไม่มีกิวพันนะครับ ก็ลุยได้หมดอะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเล่นเป็น Jade Dagger นะครับ ก็คือมีดดาบใหญ่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะกลับมาเล่นJade Dagger ยาวๆแล้วนะครับ ก็คงจะไม่หันกลับไปเล่น spear Jade แล้วนะครับ ตอนนี้เราเซตที่ใส่นะครับ ก็คงจะเป็นเซตหลบเวทหลบไก่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน rune กันสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใส่อะไรดีวะ ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ
แล้วสู้ทีนายตายห่าไปแล้ว
ใส่ rune หลบ หาหลบใส่อะโอเคนะครับ ก็หลังจากเราเตรียม
ก่อน
rune เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนรวมกับเพื่อนแล้วนะครับ
เข้าไป
ไม่มีแบบไม่มีพันเลย รู้สึกจะเป็นกิวเดียวเลยวะ แต่ถ้ายึดได้ก็คือแบบได้เต็มนะ
เดี๋ยวเอาซ้ายดูดเอาเลย
น่าตื่นเต้วน่าตื่นเต้วยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยน่าตื่นเต้วจุดๆโอ้อาหารตอนนี้ก็ไม่ได้เอามา โอ้ตายไม่เป็นไรช่างแม่ง ก็ก่อนที่ผมจะมาวอนะครับ ก็แทบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับ ก็เข้าเกมมานะครับ ก็เหลืออีก5นาทีแล้วอะที่แบบจะต้องวอก็คือแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลยเว้ย ตัดแม่งนี่อี โคตรเยอะเลยว่ะไม่ไหวว่ะออกก่อนด้วย
เก็บมาก่อน กระเป๋าไม่เอามา
เอ๊ะแตก regroup เว้ย regroup เว้ย แล้วกระตุกกระตุกกระตุกใช่ไหม
แล้วเราจะยืนตรงนี้ทำไมวะเรา
มันต้องรอประตูปราสาทแตกก่อนอ่ะงั้นนะ
แล้วยืนตรงนี้เขาจะไม่ฆ่าเราใช่ไหม
ไม่รู้ ตอนนี้นะครับก็มีวิธีเดียวนะครับ ก็คือจะต้องรอประตูปราสาทเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเข้าไปได้นะทุกคนก็เลยต้องยืนรอแถวนี้ก่อนเนาะ ต้องปล่อยให้ MT บูนมันบุกก่อนวะอย่างนี้เล่นไม่ได้วะบอกเลย ความรู้สึกกูนะกูต้องปล่อยให้พวก MT มันตีประตูให้แตกก่อนอะแล้วเราค่อยยุ่งเว้ยคือตอนนี้ว่าเรารอถูกแล้วเว้ยหลอยไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแบบรอบๆอย่างเงี้ย
ได้
แล้วหลังจากที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะแอบเข้าไปข้างในได้นะครับ แล้วก็เปิด gate portal ให้เรานะครับ warp warp warp
เทียบ ลงมาแบบที่จะทำพานจะทำที่อะไรตรงนั้นจะเป็นน้ำ
ห่วยเฮ้ยยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสุขอุราแสนทน ปล่อยเลย MT ฝั่งนั้นเป็น MT บูน
แค่นั้นเลยเอาแตก
เฮ้ยเฮียคุณโมดอย่างเอาอ่ะคุณโมดไปไล่ใครวะนะ แต่เย็นนะคุณเต็มเลยเฮียบอกพามาเต็มแล้ว
เที่ยลงไปข้างล่าง
แย่เนี่ยหยาบปะเนี่ยอย่างเงี้ย มันขึ้นมาเต็มเลย
น้ำข้างหลังเหรอ
โอ้ไม่ได้หรอกเต็มขนาดนี้ เยอะชีพหายเลยวะทุกคน ไอ้มันกำลังไปเนี่ยมันกำลังไปเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งไปกดให้เนี่ยมันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้วเดี๋ยวกูไปกดให้ ว่างนะว่างนะกดได้นะ
เสาเออ
กูกดอยู่กูกดอยู่คุมหน่อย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 20 วิ คุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อยยิงไงกูหน่อยเออตีกูหน่อยเร็วๆแล้วจังหวะนี้ผมมาไงโอ้ยทำไมมันยึดนานจังอ่ะเฮียแต่ดีนะเหลือ20 วิอ่ะ เออแค่นั้นแหละเฮีย ก็หลังจากที่ได้กดเสาไปแล้วนะครับก็คุมกันต่อนะครับก็ได้เป็น1เสาแล้วอันนี้ก็สบายแล้วอย่างน้อยเราก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปแล้วนะครับตอนนี้ กูเนียนอยู่ข้างในเพื่อนกูเนียนอยู่ข้างในกูยังเป็นซอมบี้อยู่ข้างในอยู่พี่เพียชวนน้องมันตีดิ
แกไม่รอดแน่
แล้วหลังจากเนียนซอมบี้นะครับผมก็ลงมากดเสานะครับแต่ก็กดไม่ได้หรอกเพราะคนแม่งเยอะมาก
ได้
โอ้โหเฮีย
อะไร เอาวอ โอ้ ไอเซอร์เพนเอาให้ไง เลือกไปเล่นอะไร เดี๋ยวเราจะไปเล่น
ไม่ได้ดิอย่างเงี้ย พอหลังจากนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าส่วนมากก็เล่นตามคำสั่งนะครับแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับหาเสาที่จะกดด้วยอะไรด้วยแต่ก็ไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าคนแม่งเยอะมาก
เยี่ยมันมาบักโมเดลน้อย พยายาม
ตายแน่นอนชัวร์ๆอย่างงี้ อย่าหอกปลาฟรีเลย โดนคืนหลังด้วย พอมาช่วงหลังนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับก็ส่วนมากก็จะวิ่งไล่ฆ่าคนนะครับแล้วก็ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนี้นะครับ
<laughs> เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ เฮ้ยปลาห่อจังเลยอะครับ
ปลาเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไปปลาให้พ่อมึงดูนะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ไหวหรอกมึงดูดิข้างบนหัวมึงยิงฟรีเลยเอาอะไรไปไหวอะ
โอ้โดนดึงโยตีนหัววูบปั๊บปั๊บปั๊บ
ไม่ได้เหี้ยบนหัวยิงฟรีอยู่นะแต่ว่าจังหวะเนี่ยมันโฟกัสปราสาทแล้วเว้ย ต้องเข้าไปยึดข้างในปราสาทแล้ววะ
ไปหัวตี้ชวนตี้ผมกิน
นี่มันมีคนเห็นว่าถ้ามันไม่มีคนเห็นนะกูแบบกูหลอยเลยอ่ะนี่ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เพิ่มอีกสักเสาไหมนะครับใจเย็นนะเดี๋ยวมันมีรอบสุดท้ายเว้ยใจเย็นใจเย็นพอตอนนี้คนมันกำลังโถมเข้าไปไงเว้ย วิ่งตรงเลยนะ หลบได้หลบนะ ออกซ้ายนะเราไปซ้ายนะ
โอ้ย ทำโอ้ยทำ
ไม่ออกเดินไม่ออก
กูอยู่ข้างในแล้ว
เข้าไปไม่ได้
도움이 필요하신가요?
สู้เขา อากาชิ
ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
ไม่ถึงว่ะพี่เบิร์ต
คนเยอะว่ะคนเยอะคนเยอะคนเยอะกูกำลัง
ไปไม่ถึงแม่ง
โดนพายุอะเดินไม่ได้
ใช่
ทำไมกดไม่ได้วะพี่ เป็นเพราะอะไรอ่ะกดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้วะ ได้ดิ มันแหลกหรือเปล่า ลองคลิกดู อยากจะกด ไม่เป็นคลิกดูอะ
ให้โปรเดมคนชื่อทำดี
กดไม่ได้วะ13 วิเองไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างในกดไม่ได้
ไปไม่ถึง
ก็ยังดีได้ 1,600อันนี้ได้อันที่ว่าอันแรกเลยนะที่กูกดไปนะ โคตรน่าเสียดายเลยว่ะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันว่าทำไมถึงกดไม่ได้เพราะว่าตะกี้ผมกดรัวๆแล้วเว้ยแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมันกดไม่ได้เว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาเสาหนึ่งก็โอเคละโอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรเนาะก็ถ้ามันมีอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่เนอะช่วงนี้ TL ก็ไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรเลยนะครับใหม่ๆก็ทุกคนก็ตอนนี้ก็น่าจะรอ tier 2กันหมดแล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ต้องรอ tier 2นะครับก็ tier 2มาเมื่อไหร่ก็เราค่อยมาลุยกันเต็มที่เหมือนเดิมนะครับพวก live stream เอยอะไรเอยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเพลาๆหน่อยนะครับสำหรับ TL เนาะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ